เราต้องหยุดทำรัฐประหารก่อนเลย ถ้าเราจะเปลี่ยนจากกำลังพัฒนาเป็นพัฒนาแล้ว อันดับแรกเลยพี่ว่าเราต้องหยุดทำรัฐประหารก่อนเลย เราเป็นประเทศที่ทำรัฐประหารมากอันดับต้นๆของโลก ฟันธงได้เลยว่าไม่มีประเทศที่ทำรัฐประหารเยอะๆแล้วเจริญ แต่มันมีวิจัยด้วยว่าประเทศที่ทำรัฐประหารเนี่ยจะทำให้ GDP เนี่ยลดลงประมาณ 1-2% ต่อปี
อืมอืม
1% เนี่ยคือเรากำลังคุยกันเป็นล้านๆ บาท รายได้ต่อหัวต่อคนเนี่ยจะลดลงประมาณ 10% ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
แทนที่จะได้ 10,000 ต่อเดือนจะเหลือ 9,000 ให้เห็นภาพมากขึ้นว่าย้อนกลับไปประมาณช่วงปี 1960 ประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่เท่าประเทศไทย หรือด้อยกว่าไทยด้วยซ้ำไป เช่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ไต้หวัน รายได้ต่อหัวคนเท่าไทย บางประเทศจนกว่าไทยด้วยซ้ำไป แต่ทุกประเทศที่พูดมาเมื่อกี้นี้ทุกวันนี้เป็นประเทศร่ำรวยหมดแล้ว พัฒนาแล้วทั้งสิ้น ในขณะที่ไทยก็ยังเป็นประเทศกับดักรายได้ปานกลางอยู่เหมือนเดิม
อืม
คำถามคือเวลาก็เท่ากัน
อืม
ออกสตาร์ทก็เท่ากัน
มีอะไรที่แตกต่างกันฮะ รัฐประหาร
หนึ่งในนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับ